หมวกนิรภัย หรือที่เราเรียกกันว่าหมวกกันน็อก เป็นอุปกรณ์ที่ป้องกันอันตรายในขณะขับขี่ หรือซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ ซึ่งหมวกกันน็อกนี้แบ่งออกเป็นสามแบบด้วยกัน คือ หมวกกันน็อกแบบเต็มใบปิดหน้า ลักษณะหมวกแบบเต็มใบปิดหน้า เป็นหมวกกันน็อกที่มีส่วนปกปิดบริเวณคางของผู้สวมใส่ สามารถถอดออกได้ ปรับขึ้นลงได้ มีทั้งแบบป้องกันและไม่ป้องกันแรงกระแทกบริเวณคางของผู้สวมใส่ หมวกกันน็อกแบบเต็มใบเปิดหน้า ลักษณะหมวกแบบเต็มใบเปิดหน้า เป็นหมวกกันน็อกที่มีเปลือกหมวกป้องกันส่วนบนของศีรษะ ท้ายทอย หู และขากรรไกรของผู้สวมใส่ หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบ ลักษณะหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบมีสองแบบ คือ หนึ่ง แบบมีเปลือกหมวกป้องกันพื้นที่ประมาณ สามส่วนสี่ ของศีรษะ ตั้งแต่ส่วนบนของศีรษะจนถึงท้ายทอยของผู้สวมใส่ สอง แบบมีเปลือกหมวกป้องกันพื้นที่ประมาณ หนึ่งส่วนสอง ของศีรษะ โดยป้องกันส่วนบนของศีรษะของผู้สวมใส่ สำหรับการเลือกหมวกกันน็อกเพื่อสร้างความมั่นใจในการสวมใส่มีดังนี้ เลือกที่มีเครื่องหมายมอก.เพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน เลือกที่มีขนาดสวมใส่พอดีกับศีรษะ ต้องไม่มีส่วนใดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นและการได้ยิน ต้องมีเลขที่มอก.สามหกเก้า ขีดสองห้าห้าเจ็ด เครื่องหมายมอก.ขนาด และผู้ผลิต แสดงอย่างชัดเจน ที่สำคัญ ควรเปลี่ยนหมวกกันน็อกทุก สามถึงห้า ปี เพื่อป้องกันการเสื่อมอายุการใช้งาน หมวกกันน็อกที่ได้มาตรฐานมอก.จากสมอ.นั้น ผู้ขับขี่สามารถมั่นใจในความปลอดภัยได้ เนื่องจากสมอ.มีการทดสอบหมวกกันน็อกหลายรายการ เช่น ทดสอบการดูดกลืนแรงกระแทก ทดสอบการคงตำแหน่งศีรษะ ทดสอบสายรัดคาง ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ขับขี่มีความปลอดภัย มั่นใจในการสวมใส่หมวกกันน็อกที่ได้มาตรฐาน แต่สำหรับผู้ขับขี่หรือผู้ซ้อนท้ายที่ไม่สวมใส่หมวกกันน็อก หากเกิดอุบัติเหตุขึ้น จะมีโอกาสเสี่ยงที่ศีรษะจะกระแทก เกิดการบาดเจ็บสาหัส พิการ หรือเสียชีวิต สูงกว่าผู้ขับขี่ หรือผู้ซ้อนท้ายที่สวมใส่หมวกกันน็อก ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในส่วนของผู้ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม กำหนดไว้ว่า ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ไม่สวมหมวกกันน็อก จะมีโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท ผู้โดยสารที่ซ้อนท้ายไม่สวมหมวกกันน็อก จะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท สำหรับผู้โดยสารที่ไม่สวมหมวกกันน็อก ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์รับจ้าง ทางผู้ขับขี่ก็จะมีโทษปรับด้วยไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หยุดเสี่ยง ลดสูญเสีย สวมใส่หมวกกันน็อกทุกครั้ง